สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ <coughs> วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเนาะ นะ ก็มาสวดมนต์กัน สวดมนต์เรียกหรือว่าเรียกว่าสาธยายธรรมใช่ไหม ใช่ไหม สวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ ข้าพเจ้าขออาราธนากระแสบารมีของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และโดยบรรดาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขออำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้กระแสบุญกุศลที่เกิดจากการเจริญพุทธมนต์การนั่งสมาธิภาวนาและทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณศัตรูหมู่มารบริวารทั้งหลายรวมถึงสัพพเวสีผู้ผีปีศาจผีชั่วต่ผีชั่วโรคทุกประเภททั้งที่อยู่ภายในทั้งที่อยู่ภายนอกร่างกายข้าพเจ้าและที่จะกำลังมาถึงตัวข้าพเจ้าในเร็วๆนี้ รวมทั้งจงสำเร็จแก่เทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าครูบาอาจารย์พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกพระองค์ที่ปกป้องคุ้มครองตัวข้าพเจ้า ขอจงสำเร็จแก่นาคคุดอสูรคนทันกุลกุมทันยักษ์กินนาราเจ้าที่เจ้าเจ้าปู่ย่าตายายพระภูมิเทวดาที่อยู่บริเวณนี้บ้านนี้ เมื่อพวกท่านได้รับบุญและเห็นแสงแห่งบุญนี้ซึ่งเป็นบุญที่เกิดจากการปฏิบัติบูชาของข้าพเจ้าไปถึงแก่พวกท่านขอพวกท่านได้โปรดรับเอาไว้เถิดแล้วอย่าได้ขัดขวางการปฏิบัติภาวนาของข้าพเจ้าเลยแล้วข้าพเจ้าจะอุทิศบุญให้ท่านทั้งหลายอีก ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายโปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้าขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอขมากรรมกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดพลาดประการใดด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจนจนในวันนี้ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดีและรู้เท่าถึงการก็ดีขอทุกพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอถวายพระพรขอทุกพระองค์จงทรงเกษมสันต์จงทรงพระชนอายุยืนนานจงทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไปเถิด ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้าพ้นจากสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงพ้นไปจากตัวข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์และเจโตปริยญาณพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเถิด สาธุ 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 สัพพังอปาราทังคัมมัทเมภันเตอุกาสทวรตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังคัมมัทเมภันเตอุกาสะคัมมามิภันเต หากข้าพระพุทธเจ้าได้เกิดประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีด้วยทางกาย หรือวาจาก็ดีและด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายและผู้มีพระคุณทุกท่านได้โปรดอุทิศให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด อิมินา สักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อังมันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีรณิยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีรณิยาจามิ ตาติยัมปิอังมันเตวิสุงวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีรณิยาจามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสภคระเอสภควโตสาวกสังโฆอะหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหสมาภินิมิตสาวุทันตังคลีเมคารังอุทิตโครัตเสนมารังฐานาทิธรรมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุมีชยมังคารานิ มาราติเรกมาปิยุชิตสัพพรติงโครัมปนารวกมัคคมัทตุยขังคันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุมีชยมังคารานินาราคิริงชวรังอติมัตตภูตังทาวกิจกมัสนิวาสุทารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชยมังคารานิ โคคิตกะกมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะตังคุริมารวันตังอิติปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชยมังคารานิกตวานกตมุทรังอิวคัมภีนิยาจินจายตุทวัจนังชนกยมันเจ สันเตนะโสววิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสัพพตุเมชยมังคารานิ สัจจังวิหายามติสัจกาวาทุเกตุงวาทปิโรปิตมนังอติอันตปูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโท ตันเตจะสัพพวตุเมชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชขังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสัพพวตุเมชยมังคารานิ ทุกขาทิจิปุจเกนะสุทัจจจังพรหมังวิสุทธิชุติมิติปกาวิธานังญาณากเทนาวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสัพพวตุเมชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอัตคาทายโยวาจโนตินาติเนสรเตมตันติหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอภิกมยะนะโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายาสาภาปานีนังโพเรตวาปารมิสภปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยมังคลัง ชยเมสุชยมังคะเรอปราชิตปัตตังเกสิเสปฏิวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปมงตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภตังสุหุทิตังสุขโนสุมุตโตจะสุอิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเมปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตันเท ปทักขินี ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเม ท่องบท สวัสดีครับผู้คุณป้า ท่องบทไหนฮะหาไม่เจอ <coughs> สาธุสาธุครับ ท่องบทไหนเหรอคะก็ตั้งแต่ บท แรกเลยนะฮะ ก็จะมีบท อ่าบูชาพระรัตนตรัยกับพระรัตนตรัยนมัสการพระรัตนตรัยไตรสรณคมอาคัมรัตนศีลห้าสมาทานศีลห้า นะแล้วก็ จากนั้นก็เป็นอิติปิโส อ่าอ่าอิติปิโสก็จะเป็นบทสรรเสริญพระพุทธพระธรรม พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณบทพาหุง บท ชัยปริตบทอ่าภวตุสะนะคะ หาไม่เจอใช่ไหมหนังสือส่วนมากมันจะเรียงประมาณนี้นะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะมานั่งสมาธิกันนะคะ ต่อไปเราจะนั่งสมาธินะ ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลให้บุญกุศลที่เกิดจากการนั่งภาวนาของข้าพเจ้าในคราวต่อไปนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งที่อยู่ภายในทั้งที่อยู่ภายนอกร่างกายข้าพเจ้าและที่จะกำลังมาถึงตัวข้าพเจ้าในเร็วๆนี้รวมทั้งจงสำเร็จแก่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าจงสำเร็จแก่นาคคุดอสูรคนทันกุมทัน ยักษ์กินราที่อยู่บริเวณนี้บ้านนี้เมื่อพวกท่าน เห็นบุญที่เกิดจากการนั่งสมาธิของข้าพเจ้า ไปถึงแก่พวกท่านขอให้พวกท่านยินดีรับเอาไว้ได้เลย แล้วอย่าได้ขัดขวางการปฏิบัติภาวนาของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอุทิศบุญให้ท่านอีก ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำวันนี้ได้ อืมประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะ แต่ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดนาที โอเค ก็ดูลมหายใจเข้าออกแหละ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ แต่บางทีมันก็จิตก็จะฟุ้งไปทางโน้นทีทางนี้ที เสียงนั้นเสียงนี้มากระทบทีประมาณนี้แหละนะ ก็ หลักๆก็คือดูลมตามดูลมหายใจตัวเองนะคะ อ่าต่อไปแผ่เมตตานะคะ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโคโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตนังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารัตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินาโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชญาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวานังโหตุสุขิตังโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตังโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงแก่สำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดสาธุ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพัตตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ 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 อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ สาธุ สาธุ วันนี้ก็สวดมนต์ประมาณนี้นะคะ อาจบแล้วสวดมนต์แล้วขอบคุณคุณสุพจน์นะคะที่แนะนำเนาะแล้วก็ คุณน้องกนิกานะคะ พรวันชาติเนาะท่องหมดไหน ก็ บทสวดมนต์เล่มสวดมนต์นะเนาะมันก็จะมี หลาย แบบรูปแบบ ลองหาสักเล่มหนึ่งมาสวดนะคะ แต่กำลังว่าจะลองสั่งพุทธวจนะมาสวดอยู่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวาระต่อไปนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จในเร็ววันด้วยเถิด ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนทุกท่าน เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เป็น บุญเนาะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากเลยค่ะ สาธุ ตอนแผ่เมตตาให้แผ่เมตตาในตอนมีสมาธิ เลยตอนที่ได้สมาธิอยู่จะมีพลังส่งทันที ตอนแผ่เมตตาให้แผ่เมตตาในตอนมีสมาธิ เลยตอนที่ได้สมาธิอยู่จะเป็นอ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สุพจน์นะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ก็ พยายาม ทำนะพยายามปฏิบัติ ช่วงหลังๆมาตั้งแต่เดือนนี้เดือนกุมภาใช่ไหม เดือนมกราก็เฉพาะวันพระ มีกุมภาก็เฉพาะวันพระ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิม นะปีที่แล้วก็ เกือบทุกวันแต่มาแป๊กช่วงปลายปีเนาะ โอเคนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝันดีนะคะบุญรักษาธรรมะรักษานะ